ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้อ่าการเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าหน้าตัวเกมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ เราต้องไปที่อ่า control panel นะครับผมอ่าแล้วก็ไปที่ network ครับผมแล้วก็ตามผมมาเลย network and sharing center แล้วก็ไป change adapter setting คลิกไปที่ network ของเราเลยครับ อันนี้คือ network ที่เรา on อยู่ แต่ถ้ามีหลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับ ให้เลือกตัวที่มันเป็นสีเขียวๆหรือว่าให้มันตัวที่สีอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ตัวที่มันไม่เปิดไว้ก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ไปที่ property นะครับผม แล้วก็ไปที่นี่ครับ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ครับ เวอร์ชันสี่ ไปที่นี่ครับ แล้วก็เลือก ดี เอ็น เอส ครับ ให้เลือกเป็นนี่ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอส ของ Google นะครับ จาก Google เลยตรงเลย ที่เข้าไม่ได้เพราะว่าทางประเทศไทยนะครับ มีการบล็อก เซิร์ฟเวอร์บางประเภทนะครับ ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เป็นจะเป็นของ Google เลยนะครับ โอเคไปนะครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ กดโอเคโอเคโอเคไป แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยครับ แล้วก็สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้อย่าง ปกติเลยครับ ทุกคนเลย ขอบคุณครับ